สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PODCAST EP สาม ของผมนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของหัวเรื่องว่าการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ไม่ได้ดีเสมอไป ซึ่งทำให้ผมนะครับย้อนกลับไปคิดว่ามันจะมีซีรีส์ซีรีส์หนึ่งนะครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากก็คือสงครามส่งด่วนนั่นเอง
รู้ไหม ทำไมผมเลือกมาทำธุรกิจเอกเพชร ผมแค้น
ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างนะครับของคุณเคนนะครับทายาทธุรกิจหมื่นล้านนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครครับที่ผมอินเป็นอย่างมาก เป็นลูกของเฮียคณินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาชวนคุยนะครับในเรื่องของการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ไม่ได้ดีเสมอไป ในตัวละครนะครับ คุณเคนเป็นลูกชายของเฮียคณินนะครับ ซึ่งเฮียคณินนั้นเป็นคนที่สร้างก่อสร้างธุรกิจนะครับต่างๆ มาจากร้อยล้านเป็นพันล้านหมื่นล้านนะครับ ซึ่งมันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับของคุณเคน แต่ก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นความกดดันเล็กๆ เพราะว่าในยุคที่แบบมีธุรกิจอยู่แล้ว มีพ่อสร้างไว้ คุณแม่สร้างไว้ หรือว่าคุณปู่คุณย่านั่นเองครับ มีลูกค้า มี connection มีอะไรต่างๆนะครับ เพราะคุณเคนนะครับต้องรับไม้ต่อจากคุณพ่อนะครับ ที่ไม่ได้เหมือนคนอื่นที่เริ่มจากศูนย์นะครับไปร้อย แต่คุณเคนคือคนที่เริ่มจากร้อยนะครับ ต้องทำยังไงให้ไปถึงพัน ถึงหมื่น ถึงแสนนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าหากเขาพลาดแม้แต่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบเก้า ซึ่งทำให้ทุกคนสามารถมองเขาไปอีกแบบได้เลยครับ อาจจะเป็นคนล้มเหลว อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจของพ่อพังนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยเจอแบบนี้นะครับ ก็คือพ่อแม่เก่ง พี่เก่ง หลายๆคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับ มีความสามารถประสบความสำเร็จมากมาย ความสำเร็จนั้นทำให้เรานะครับ รู้สึกโดนคาดหวัง โดนอะไรต่างๆ จากพ่อแม่อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือในเครือญาติครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยโดน เคยไหมครับ ทำดีแค่ไหนก็ได้แค่รักษามาตรฐานไว้ แต่ถ้าเราพลาดนิดเดียวนะครับ เท่ากับโดนว่า โดนด่า โดนอะไรสารพัดเลยครับ เหมือนเราอยู่บนเส้นด้าย แล้วแบบถ้าเมื่อไหร่ที่เราตก มีคนพร้อมที่จะซ้ำเติมเราอยู่ตลอด ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยรู้สึก และผมรู้สึกว่ามันเหนื่อยตรงที่เรามีไอเดียของเรา แต่ไอเดียของเราอาจจะไปซ้ำกับคุณพ่อ อาจจะไปซ้ำกับคุณแม่ ซึ่งอาจจะโดนถูกเปรียบเทียบ แล้วก็บางทีไอเดียของเราท่านอาจจะบอกว่าแบบนี้มันไม่ได้ดีหรอก เขาอาจจะด่วนตัดสินเรามากเกินไปจนทำให้เราบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็น ไม่กล้าที่จะมีไอเดียใหม่ๆ เราต้องทำตาม step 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 ที่ท่านวางไว้ ซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่ตัวของเรา แต่เราสามารถมี step เป็นของตัวเองได้ ในการที่จะคิดหรือไอเดียต่างๆในการใช้ชีวิต ผู้ใหญ่ทำแบบนี้สิ ทำแล้ว work ซึ่ง ผมมองว่ามันอาจจะทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเลือก มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรานั้นเป็นตัวเอง ซึ่งผมก็เลยเลือกในสิ่งที่ตัวเองนั้นชอบ แล้วก็ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ มันอาจจะล้ม มันอาจจะผิดหวัง แต่เราได้เรียนรู้ในแบบของตัวเอง คุณพ่ออาจจะล้มท่านั้น คุณแม่อาจจะล้มท่านี้ เราอาจจะไม่ล้มก็ได้ หรือเราอาจจะล้มท่าใหม่ อะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายในเรื่องของคุณเคนนะครับ ก็คุณเคนได้ลาออกจากบริษัทขนส่งของคุณพ่อ แล้วก็ทุกๆธุรกิจของคุณพ่อนะครับ โดยเดินออกมาใช้ความคิดของตัวเอง ไปหาแสงแดดเพื่อจะได้เจริญเติบโตด้วยตนเองนั่นเอง ผมว่าที่คุณเคนทำนั้นมันคือความกล้ามากๆเลยครับ เพราะว่าการที่เราออกมาจากร่มไม้ใหญ่นั้น สิ่งที่เราจะต้องเจอหนึ่งเลยคืออุปสรรคสองเลยคือเราอาจจะมีโอกาสล้ม แต่เราได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะกล้าออกมาจากร่มไม้ใหญ่ เพราะทุกคนอาจจะมองว่ามันอบอุ่น แต่จริงๆแล้วมันอาจจะอึดอัดก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นจุดที่เราต้องเลือกครับ ว่าเราจะอยู่ต่อแบบโดยที่ไม่เป็นตัวเอง กับเราเดินออกมา เพื่อเราจะได้เผชิญหน้ากับความเป็นตัวเอง แล้วก็สามารถใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ตัวเอง เราอาจจะแพ้แต่เราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากที่จะทำและอยากที่จะเป็น ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าเราไม่ได้ลำบากหรอก แต่เราไม่ได้เลือกเส้นทางของตัวเองจริง ๆ ผมอยากจะบอกคนนะครับ เราจงกล้าที่จะออกมาจากร่มไม้ใหญ่นั้น เพื่อจะได้เห็นแสงได้เห็นตะวันในการที่เราได้ไปเจริญเติบโต และคุณไม่ได้เห็นแก่ตัวครับผม แต่คุณแค่อยากมาใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองนั่นเอง เพราะต้นไม้ใหญ่นะครับ มันให้แค่ร่มเงา แต่บางทีนะครับไม่ได้ให้แสงแดดกับเราในการเจริญเติบโต ซึ่งผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ ให้ทุกคนนั้นกล้าคิดกล้าฝันกล้าทำถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรค ถึงแม้ว่าเราจะเจออะไรต่างๆ ที่มันแปลกใหม่ ผมเชื่อว่าระหว่างทางที่เราเดินไปถึงจุดหมายหรือเป้าหมายด้วยความเป็นตัวของเราเองครับ มันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็บางทีเราอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเราสามารถทำได้ เราอาจจะไม่ได้เดินตามทางของท่านที่ท่านวางไว้ แต่เราเดินทางในแบบของตัวเอง และเราก็ได้เจออุปสรรค เราได้เจอประสบการณ์ต่างๆ เราได้ล้ม เราได้ลุก เราได้คลาน ทุกอย่างมันคือสิ่งที่เราเลือก และอยากให้ทุกคนกล้าคิดกล้าฝันไปกับผมครับผม ก็สำหรับทุกคนนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าทุกคนรู้สึกเหมือนกับผม หรือว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับ รู้สึกว่าการที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปครับผมฝากแชร์คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆที่รู้สึกเหมือนกับผม ให้เขาเปิดคลิปนี้ฟังนะครับ เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจในการมีไฟกล้าออกมาจาก comfort zone ของตัวเองกล้าออกมาทำตามความฝันของตัวเองครับผม ก็ถ้าคลิปหน้านะครับจะมาพูดถึงเรื่องอะไรครับ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ให้กับหลาย ๆ คนได้ฟังนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย